อยู่ที่แรงใจแรงศรัทธา อำเภอเชียงกลางเป็นอำเภอเล็กๆในจังหวัดน่านที่นักท่องเที่ยวเริ่มให้ความสนใจเข้ามาเที่ยวกันแล้วนะครับวันนี้ครับผมรวบรวมสถานที่น่าสนใจนะฮะทั้งหมดของอำเภอไว้ในคลิปนี้แล้วครับเดี๋ยวเราไปแว้นกันฮะ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ตลาดสดเทศบาลตำบลเชียงกลางนะครับเดี๋ยวเราไปหาของไหว้เจ้าพ่อพญาไมกันแล้วก็หาอาหารเย็นของวันนี้ด้วยตามผมมาครับ นี่คืออะไร ปลาบู่ครับปลาบู่กับกุ้งที่จับตามห้วยนะ ที่จะอยู่ตามห้วยหนองคลองบึงอย่างเงี้ยของแบบชาวบ้านบ้านๆฮะ เฮ้ยผำนี่
บาทจ้ะ
ถุงละสิบบาทอันนี้เอาไปทำอะไรกินได้บ้าง
พวก
คั่วกินใส่อะไรบ้างฮะเวลาคั่วเนี่ย
มีตะไคร้หัวหอมพริกแค่นั้นเอง
อ่าแบบนี้มันอยู่ตามน้ำแบบไหนฮะ
กับน้ำในสระ
อ๋ออยู่ในสระนะแล้วเขาก็ไปตักขึ้นมาอย่างเงี้ย
มันเป็นตระกูลเดียวกับไอ้เทาแล้วก็ไข่ดอกหลอนสามอย่าง
อ๋อเห็นไหมความรู้ใหม่โอเคเอาตรงนึงอันนี้ก็คือเตานะครับภาษาเหนือจะเรียกว่าเตา ใครที่หิวตอนดึกๆหน่อยนะครับก็จะมีตลาดโต้รุ่งนะครับจะอยู่ด้านในของตลาดนะฮะก็จะเปิดค่ำๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าจะไม่ได้เปิดยันเช้านะครับก็จะปิดประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ อันดับแรกที่มาเชียงกลางนะครับก็แนะนำให้มาไหว้เจ้าพ่อพญาไมก่อนนะครับซึ่งสถานที่แห่งนี้นะฮะก็จะเป็นที่เคารพบูชาของคนในอำเภอและคนในจังหวัดน่านขึ้นชื่อในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ไป นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นศาลาที่ทำขึ้นมาใหม่นะครับถ้าใครที่ต้องการถวายผลไม้หรือว่าขนมนะครับก็ขึ้นไปด้านบนครับ ตลอดทั้งวันนะครับก็จะมีชาวบ้านนะครับก็ทยอยนำของมาถวายนะครับแบบนี้ฮะจนถึงเวลาปิดนะครับห้าโมงครึ่งนะครับ อ่า
แต่ก่อนป่อไปทำงานก่อสร้างมาสี่ทุ่มรถเก๋งมาโจร รถเครื่อง
อืม
พอดีอัน ป่อบ่เป็นหยังรถก็แล้วไปเนาะ
อ๋อ
รถก็ลู่ไปหมดอะ
กระเด็นออกจากรถแต่
กระเด็นออกจากรถกิ้งออกไปเลย
รถ คือรถลูกมดแต่คนบอกเป็นหยัง
บ่เป็นหยังป่อบ่เป็นหยังเขาตึงว่าป่อตายแล้ว
อ๋อ อ๋อ
พอดีป่อบ่เป็นหยังก็บนมาเต้าเดี๋ยวนี้ ก็เจือเปิ้นเนาะ เจือเปิ้นเต้าเดี๋ยวนี้
ก็ไม่ใช่เฉพาะคนในอำเภออำเภอเชียงกลางเท่านั้นก็คือต่างอำเภอก็จะ เลื่อมใสในความศักดิ์สิทธิ์ก็จะทยอยกันมากราบไหว้มาบนหรือมาขอพรอะไรอย่างเงี้ยให้ปกปักรักษาคุ้มครองนะ
ขอโชคขอลาภ
ขอโชคขอลาภด้วย
บางครั้งเพิ่นก็ให้
เดี๋ยวเราไปเที่ยวที่อื่นกันต่อครับ บริเวณศาลเจ้าพ่อพญาไมนะครับก็จะมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่งชาวบ้านก็ใช้ดื่มกินนะครับนะฮะชาวบ้านก็จะทยอยมาตักน้ำเรื่อยๆอย่างเงี้ยฮะ ทั้งวันนะครับด้วยความศรัทธาน้ำสะอาดกับป้า สะอาดคือตั้งแต่จำความได้ตั้งแต่สมัยเด็กๆนะฮะน้ำที่นี่ไม่เคยหยุดไหลเลยนะ ครับนอกจากบริเวณด้านหน้านะครับบริเวณด้านหลังก็ยังมีบ่อน้ำทิพย์เจ้าพ่อพญาไมเหมือนกันนี่ ตรงนี้นะครับวัดบ้านคันนานะครับหนึ่งจุดชมวิวที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งในอำเภอเชียงกลางนะฮะมาที่นี่แล้วนะครับก็มากราบพระประธานหลวงพ่อขาวด้วยนะครับ สายๆแบบนี้นะครับมาเติมพลังกันที่ร้านหิมวัดคาเฟ่นะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าครับ เอาเอสเปรสโซ่เย็นครับ ร้านหิมวัดคาเฟ่นะครับเปิดแปดโมงเช้านะครับปิดหกโมงนะครับก็มีทั้งอาหารแล้วก็กาแฟนะครับได้กาแฟแล้วนะเดี๋ยวเราไปไหว้พระวัดข้างๆเนี่ยฮะไปดูโบสถ์ดินกันครับ ตามรอบๆเจดีย์นะครับก็จะจำลองพระธาตุจากประเทศต่างๆแล้วก็เป็นจังหวัดอื่นๆด้วยนะครับอย่างอันนี้นะฮะเป็นพระธาตุเจดีย์วัดเกตการามของพม่านะครับพระธาตุประจำปีจอนะครับ อย่างตรงนี้นะครับก็เป็นพระธาตุดอยตุ้งนะครับของจังหวัดเชียงรายพระธาตุประจำปีกุลนะครับ ตกตัดบ้าน น้ำตกตัดม่านนะครับหนึ่งในน้ำตกที่สวยที่สุดในอำเภอเรานี่อยู่ห่างจากตัวอำเภอนะฮะประมาณเก้ากิโลเองนะครับก็สามารถลงเล่นน้ำได้นะครับจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอยู่ด้านบนนะฮะ ธรรมชาติบ้านเรานะฮะก็สวยงามไม่แพ้ที่อื่นนะครับใครที่มาเที่ยวนะครับก็ช่วยกันรักษาความสะอาดนิดนึงนะฮะให้ธรรมชาติสวยๆงามๆแบบนี้นะครับอยู่คู่เราไปนานๆนะครับ สดชื่นจริงๆ อ๋อ เราอยู่ที่พระธาตุจอมกิตติ ก่อนที่จะเป็นองค์พระธาตุที่เราเห็นปัจจุบันนะฮะชาวบ้านนะฮะร่วมมือกันสร้างจากอิฐมอญธรรมดานะฮะเป็นองค์พระธาตุครอบหิน สามก้อนซึ่งชาวบ้านร่วมมือกันสร้างขึ้นครับ อายุของพระธาตุที่นี่นะครับก็หกร้อยกว่าปีนะครับพอๆกับพระธาตุแช่แห้งในตัวอำเภอเมืองน่านนะครับ ว้าว ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่แก่งสมาเก้าบั้งนะครับ ที่นี่นะครับสามารถเล่นน้ำได้ด้วยโดยเฉพาะช่วงเทศกาลนะครับจะคึกคักมาก ที่นี่นะครับก็จะมีล่องแก่งด้วยนะครับสามารถติดต่อได้ที่สี่แยกบ้านศพกรนะครับ เดี๋ยวเราไปเที่ยวที่อื่นกันต่อครับ รอยพระพุทธบาทบ้านเหล่านะครับสถานที่แห่งนี้มีประวัติที่น่าสนใจตำนานเล่าว่าครั้งหนึ่งมีพระพุทธเจ้านะฮะเสด็จมาที่ตำบลเชียงกลางสองตายายนะครับได้นำผ้าขาวนะฮะให้พระพุทธองค์นะครับเหยียบแต่ว่าสองตายายไม่สามารถยกขึ้นได้ครับเลยอธิษฐานว่าหากมีบุญขอให้ยกผ้าขาวนี้ขึ้นเทวดานะครับก็ได้เนรมิตม้าสองตัวนะครับให้มาช่วยยกนะครับสองตายายนี้ก็ยกผ้าขาวขึ้นบนหลังม้าครับ และได้บอกว่าหากผ้าผืนนี้นะครับหล่นจากหลังม้าตรงไหนนะครับก็จะสร้างรอยพระพุทธบาทให้ประดิษฐานอยู่ณที่นั้นครับซึ่งก็คือที่นี่นั่นเองครับ ซึ่งสมัยก่อนนะฮะที่แห่งนี้ก็ยังไม่มีบ้านคนอาศัยอยู่นะครับก็จะเป็นป่าทั้งหมดนะครับเดี๋ยวตามผมไปกราบรอยพระพุทธบาทด้านในดีกว่าครับ ยันตัทธาโยนะกบุเรมุนิโนจัปปะทังตัง อาหารที่เราสั่งก็มาแล้วนะครับที่บ้านน้อยหนานะฮะก็จะเป็นอาหารทั่วไปนะครับก็พี่แนะนำให้มาทานร้านนี้นะครับก็นั่งทานเข้าไปนะครับแล้วก็ดูวิถีชีวิตของชาวบ้านไปนะครับวิถีชุมชนนะฮะก็จะมีชาวบ้านมาทำการเกษตรมาหาปูหาปลากันนะฮะ เป็นวิวแม่น้ำน่านนะครับ บ้านน้อยหนานะครับจะเปิด สิบโมงเช้านะครับถึงหกโมงเย็น
จะได้จะได้ก็ไปนานตะ จะไกลจะไกลก็ไปแอวนานตะ
ร้านอาหารบ้านน้อยนานะฮะจะมีด้วยกันสามชั้นนะครับข้างๆนะครับยังมีอีกร้านหนึ่งนะฮะเดี๋ยว
สบายสบายสบายแบบน้ำตะ ที่เอาเปิดแล้วสบายใจ
เราเดินไปดูกันครับ นี่ครับอีกร้านหนึ่งนะครับ
เธอจะมาจะพาไปพอ
คือร้านตะฝั่งนะครับ ร้านนี้กลางคืนก็จะมีดนตรีสดด้วยนะครับ
จะตราตรึงใจเมื่อเธอได้เจอวัด เมืองน่านไม่ดีก็ตรงที่มีวัด
มาจากกรุงเทพครับ แต่ว่าเป็นคนเจียงกลางนี้นะครับ อันนี้ขายกันยังพองครับนี่
ข้าวเจ้านี่ข้าวเหนียว
อ๋อ นี่เป็นข้าวเหนียว
ข้าวไรเบอรี่ค่ะ นี่เป็นข้าวกล้อง
อ่าใจใจใจครับครับตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่วัดหนองแดงนะครับ โบราณสถานวิหารไทยลื้อนะครับ แห่งสุดท้ายของอำเภอเชียงกลางนะครับ ลักษณะวิหารไทยลื้อที่นี่นะครับจะเป็นแบบโบราณแท้ๆนะครับ เดี๋ยวเราไปไหว้พระด้านในกันครับ สังเกตดูแท่นประทับของพระอุปคุตที่เป็นองค์พระประธานนะฮะ ก็จะเป็นแบบโบราณนะครับ มีพญานาคล้อมรอบนะ
กล่าวถึงถิ่นแคว้นแดนกลางหุบเขา เมืองบุญห่มเงาแสงธรรมแจ่มจ้า
มีสิ่งหนึ่งนะฮะที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้นะฮะด้านหลังองค์พระประธานนะครับ จะมีจิตรกรรมฝาผนังด้วยนะครับ
ผู้ใหญ่เข้าสู
ตามผมมาดูครับ
งยอดขึ้นเสียดฟ้า กำเนิดธารา มหา
เป็นภาพจิตรกรรมโบราณนะครับ
นาที
วัดหนองแดงสร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันสามร้อยสามสิบ ซึ่งก็เป็นวิหารไทยลื้อหลังสุดท้ายแล้วในอำเภอเชียงกลางที่ยังคงเหลืออยู่นะครับ และรูปเขียนตรงนี้นะครับ เป็นภาพจิตรกรรมที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระโพธิสัตว์และเรื่องทศชาติชาดกครับ
รบราฆ่าฟันกันก็เป็นหนองน้ำ เอาดาบเอาอะไรมาล้าง น้ำนั้น
อืม
ก็แดงสารไปหมดก็เลยว่าเป็นบ้านหนองแดง
อ๋อ หนอง อ๋อก็คือมีสงครามแล้วก็เอาดาบเอาอะไรมาล้าง
จ้า เอาดาบเอาอะไรมาล้าง
คราบเลือดมาล้างในหนองน้ำ
คราบเลือดมาล้างในหนองน้ำ
ก็เลยหนองน้ำก็เป็นสีแดง
เป็นสีแดงก็เลยเป็นบ้านหนองแดงตรงนี้จ้ะ
เออ ทางนู้นเน่ยเป็นป่าช้า
เป็นป่าช้า
คือเขาจะมารับบุญฝั่งนี้ซึ่งเป็นวัด
เป็นวัด
แต่ว่ามันเป็นสะพานไม้ในสมัยก่อนก็จะเป็นสะพานไม้เขาเดินทางไม่สะดวกด้วยความผุพังอะไรอย่างนี้
เป็นสะพานไม้ จ้ะ
เขาก็เลยไปเข้าฝันว่าขอเป็นสะพานปูนได้ไหม อืม
นี่แหละก็ได้เป็นสะพานบุญ คนเฒ่าคนแก่เปิ่นมาทำบุญ เปิ่นจะหันลูกแก้วส่องแสงสว่างอยู่ใต้ปื้น
อืม
ส่องแสงสว่างลูกเขียวหุ่ม
อ๋อครับ
พอดีตีอันตีเปิ่นมา บวชมาหยังเปิ่นจะมานั่งสมาธิเนาะ
ครับ
จะหันเป็นพระพุทธรูป นั่งอยู่ตรงระหว่าง ระหว่างต้น
อืม
สีสีเหลืองอารามเลย เนี่ย เรียกว่าศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์
มาเที่ยววัดหนองแดงกันเยอะๆนะคะ
เออ
จะได้มีความสุขค่ะ
อ่า ใครที่มาเที่ยวตรงกับวันอังคารนะครับอย่าลืมแวะมาเดินตลาดนัดคลองถมนะครับ ตรงนี้นะครับคือสะพานสายรุ้งครับอีกหนึ่งจุดชมวิวทุ่งนาและภูเขาของอำเภอเชียงกลางครับด้านล่างนะฮะจะมีคาเฟ่ทุ่งนาด้วยนะครับ
นานนานเท่าใด กว่าจะเดินทางไกลออกไปพบเจอ เมืองที่มีหมอกมัวสลัว สลัวและสายฝนพรำ
ตอนนี้เราอยู่ที่
แก่งสมาเก้าบ้างนะคะ บ้านตึ๊ด
ใช่ครับซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของการขึ้นไปสักการะรอยพระพุทธบาทนะครับที่ถือว่าค่อนข้างจะอันซีนไม่ค่อยมีใครรู้จักเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
นี่นะฮะรอยพระพุทธบาทผาม่านนะครับ สามจุดห้าศูนย์ กิโลนะครับไปทางนี้ครับ ตามมาเลย ก็นี่ลุงสมคิดนะครับจะพาเราขึ้นไป ไปไปกันเลยลุง
ลุย
ลุย
นะคะ
ลุงลุงขึ้นบ่อยบอกครับนี่
ขึ้นขึ้นบ่อย
แล้วมาเดียวนี่เปิ่นย่าอย่างอยู่ตรงบนครับ
มันนั่นขึ้นไปสร้างไอ้ศาลา ขอบร้อยพระพุทธบาทขึ้นได้โลกว่า
ป่าเถอะพร้อมไหมครับทุกคนขึ้นดอยกิโลกว่าเนอะ
ดอยดอยกิโล
อ่าฟิตร่างกายให้พร้อมนะฮะ อยู่ที่แรงใจแรงศรัทธานี่ จะมาเตอลงคิดอายุแต่ใดครับ
หกสิบกว่า
หกสิบกว่าแล้วโหยังแข็งแรงที่อยู่สู สวยมากดูสิ
ธรรมชาติ
โอ้ธรรมชาติบ้านเรา ตรงโน้นนะคะเห็นไหมลุงเขาชี้ให้ดูนะตรงปลายโน้นเลยนะผาโน้นเลยนะ ไหวไหม ไม่ถามเนี่ยไหวไหม
อันนี้คือถึงทางขึ้นรอยพระพุทธบาทแล้วนะคะ
ใช่ครับก็สังเกตนะฮะจะมีธงแล้วก็มีป้ายนะฮะชัดเจนนะครับอย่าหลงไปทางนู้นเด็ดขาดนะลุงแกบอกว่าอย่าหลงไปทางนู้นนะครับเพราะว่าไปไม่ได้นะครับต้องเลี้ยวขวามาทางนี้อนาคตข้างหน้านะครับตรงนี้เขาจะสร้างศาลาเพื่อให้มันเป็นจุดที่เห็นได้ชัดเจนเป็นจุดพักนะครับทองตากล้องไม่ไหวแล้วฮะตอนนี้
ไหวไหวสู้
ไหวไหมสู้นะครึ่งทางแล้วนะครับเดี๋ยวไปกันต่อครับมาลุย โอ้ยอีกนิดเดียวครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะขึ้นมาได้ไกลสูงขนาดนี้ ก็ด้านล่างนะฮะเป็นวิวน้ำน่านไหมครับนี่ครับรอยพระพุทธบาทนะครับ ที่เราดันด้นขึ้นมาตามหานะฮะ
นาน นานเท่าใด กว่าจะเดินทางไกลออกไปพบ
มีความเป็นมายังไงบ้างครับลุง
โอ้สมัยก่อนจะมีไอ้ชาวบ้าน
เจอ
พ่อหลวงน้อยหวันที่นี่ท่านก็สักการะกราบไหว้แล้วก็จะอธิษฐานว่าถ้าเป็นรอยจริง
ครับ
ลงไปนอนเทียบเนี่ย คือว่าถ้าเป็นรอยจริงก็ขอให้มันมันยาวไปอีก
อ๋อแล้วก็ยาวขึ้นจริงๆก็คือน้อยหวันเนี่ยก็คือเป็นผู้จุดเริ่มต้นในการถือศีลปฏิบัติและบำรุงรักษาพัฒนาที่นี่นะครับก็ในตระกูลของเขาในครอบครัวนะครับ
ยาวขึ้นจริงๆ ครับ อ่า
ก็จะมา
ก็มาช่วยกัน
นักท่องเที่ยวหรือว่าเจ้าบ้านเนี่ยบางคนยังขึ้นมาบ่ถึงเด้อ
นาน
ครับเฉพาะ
นานเท่าใด
อ่าเฉพาะคนบ้านเฮานี่นะ
กว่าจะเดินทาง
ครับ
บางคนก็ยังบ่ได้ขึ้นมาแต่
ไกลออกไปพบเจอ
จะขึ้นมาได้ก็เฉพาะสมัยตอนอายุสิบเอ็ดสิบสอง
เมืองที่มีหมอกมัวสลัว
อ่าประมาณนี้เป็น
อืม
สลัวและสายฝน
หนุ่มๆ ต้องคนมีบุญถึงจะขึ้นมาถึงได้นะถ้าคน
ก็
บุญบารมีบ่ถึงก็
ครับ
จำ
จะมาแก้น
จำขึ้นใจ
แก้นดอย
แก้นดอยอ่าประมาณนี้
เส้นทางอันห่างไกลผ่านไพรพนา ข้ามภูผา
ใครที่สนใจจะขึ้นมาชมรอยพระพุทธบาทนะครับก็ติดต่อลุงสมคิดมูลถีนะครับได้
ข้ามฟ้ามาพบมาเจอ
มุนถี
เลยครับ ลุงมีเบอร์ไหมครับลุง
โอ้เจ้านกนางแอ่นเจ้ารู้
มีมีศูนย์แปดห้าเจ็ดหนึ่งสี่สองเจ็ดเก้าเก้า
เจ้าจึงโผบินจากแดนใด
นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะเรา
มาหาถิ่นเกาะพิงพักใจ
ก็ต้องขอขอบคุณลุงสมคิดมากนะครับที่พาเราขึ้นมาชมนะครับขอบคุณครับ
ไกลแสนไกลไม่ย่อไม่ท้อ มีกี่คนที่ดันด้นมา ด้วย
เป็นยังไงกันบ้างครับกับ สิบสาม จุดเช็คอินกินเที่ยวในอำเภอเชียงกลาง ชอบที่ไหนมากที่สุดอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยนะครับ หวังว่าเราจะได้เจอกันที่เชียงกลาง มาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ล่องนานบทขับขาน วอนใหญ่ กล่าวถึงถิ่นแคว้นแดนกลางหุบเขา เมืองบุญห่มเงาแสงธรรมแจ่มจ้า ผู้ใหญ่เข้าสูงยอดขึ้นเสียดฟ้า กำเนิดธารามหาน